สำหรับวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเจ็ด หรือนัดรองสุดท้ายนะก็จะเป็นทางด้านสเปอร์ทีมอันดับ ห้า จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนแมนซิตี้ทีมรองจ่าฝูงก็ไปดูฟอร์มของด้านสเปอร์หน่อยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในฟอร์มที่ลูดมากๆดีนะที่เกมล่าสุดยังเอาชนะเบอร์ลี่ได้ สองประตูหนึ่งส่วนทางฝั่งของซิตี้ไม่ต้องห่วงครับ ยี่สิบ เกมหลังพวกเขาชนะ สิบห้า เสมอ ห้า โดยที่ไม่เคยแพ้เลยก็ head to head ของ สองทีมนี้ที่เจอกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าสเปอร์ดูดีกว่าเล็กๆ ห้า เกมหลังเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมแรกที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเสมอกันไปสามประตูสามก็ไปดูฟอร์มของทางด้านสเปอร์แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าห่วงมากๆวันนี้นะพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้หน้าเป้าเป็นด้านซอนซ้ายเป็นคูลูเชฟกี้ขวาเป็นแบรนแดนจอห์นสันตรงกลางใช้เจมส์แม็กกิสันส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าใช้เป็นทางด้านเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ซัดในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบห้า ประตูแนวรุกเป็นทางด้านฟิลโฟเดนเชเรมี่โดกูคิวินเดอะบอยเบรนาโดซิวาก็ถือว่าพร้อมเงื่อนไขของซิตี้วันนี้ต้องทำสองประตูนะครับหนึ่งประตูไม่เพียงพอก็อย่างที่บอกนะครับไม่ง่ายแล้วก็ซิตี้เนี่ยค่อนข้างกดดันแน่นอนเพราะว่าต้องการสามคะแนนสถานเดียวถ้าอยากให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์อยู่ในมือของพวกเขาวันนี้ห้ามพลาดเสมอก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซิตี้สเปอร์ค่อนข้างเล่นง่ายกว่าแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่สถิติ head to head เนี่ยถ้าย้อนลงไปอีกสิบเกมหลังเนี่ยชนะสเปอร์เนี่ยนะครับสเปอร์ชนะซิตี้ได้ห้าเสมอหนึ่งพลาดแค่สี่เกมเองนะครับก็ถือว่าสถิติการเจอกับซิตี้สเปอร์มักทำได้ดีแล้วเป็นเกมที่ส่งท้ายในบ้านของพวกเขาวันนี้อาจจะแพ้ไม่ขาดนะวัดใจไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกอย่างเจอกันในไลฟ์สดในช่องทางของ TikTok นะส่วนใครที่จะเข้าร่วมครอบครัวก็ใต้คอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เจอกันในครอบครัวสวัสดีครับ